จุดอยู่เฉยได้เดี๋ยวขยับเองถ่ายมุมกว้างๆเอา
โอ้โห ไม่เอานะ
ถ่ายกว้างๆสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองสิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแตกให้มัน ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสองสาม สามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบสี่เอ็ด สี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้า หกสิบหกเอ็ด หกสอง หกสามหกสี่หกห้า หกหกหกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ แปดสิบสอง แปดสามแปดสี่ แปดห้าแปดหก แปดเจ็ดแปดแปด แปดเก้าเก้าสิบ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด หนึ่งร้อย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สิบนะ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด ห้าสิบ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด หกสิบ หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด เจ็ดสิบ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดสิบ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด เก้าสิบ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย โอเค ครบ หลุดบ้างไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ
โอเค รีวิวสินค้าค่ะ
นี่นะแม่จะให้ดูนะลูก อันนี้มันเป็นขนมนะ เป็นขนม นั่งลงก่อน มันเป็นขนมนะ ตอนแรกนั่งลงก่อนนั่งดู อยากรู้ก็นั่งดู ตอนแรกมันก็จะเป็นขนมแบบนี้นะลูก มันก็จะเป็นอันอย่างนี้เห็นไหม อันนี้คือโคนไอติม แล้วนี่คือเมอแรงนะ แล้วคราวนี้เขาก็จะบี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 เสร็จเสร็จแล้วก็ไปอบ เสร็จแล้วเขาก็เอามาแพ็คใส่ถุง นี่เห็นไหมเห็นไหมซีนไหมเขาซีซีนปุ๊บ ซีนปุ๊บแม่ก็จะเอา มาวางขายอย่างนี้ใช่ไหม วางขายเวลาลูกค้าซื้อถามว่า อันละเท่าไหร่คะ อันเท่าไหร่คะ อันละเท่าไหร่คะ แล้วก็บอกห้าบาทค่ะ ห้าบาทค่ะ ห้าบาทใช่ไหม แล้วคราวนี้เขาอยากได้ อยากได้ทำยังไงคะ อยากได้นี่ทำไง จ่ายตังค่ะ จ่ายตังค์ไหม มีตังค์ไหมคะ ห้าบาท เออ แปะโป้งเหรอ ไม่ได้ ต้องไปหาตังค์มา แปะโป้งเอาอะไรมาแลก เอา เอาไก่มาให้แม่ เอาไก่มาให้แม่ก่อน เอาไก่มาแลก เอาไก่มาแลก อยากได้ไหม อยากได้ อยากได้ทำไง นั่งสวยๆสิคะ เอา อยากกินเหรอคะ shake hand สิคะ ค่ะ อีกข้างหนึ่งสิคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ เออ high five ด้วยกันไหมคะ เออ sit down ค่ะ sit down เอาหมอบหมอบนะคะ คอยนะคะ คอยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเก่งมากกินได้
<laughs> เข้าที่เข้าที่
เออไปไป เอามาแม่แม่เอามาให้แม่ดูดิเอามาให้แม่ดูดิมาแม่แกะให้มาอันนั้นแหละเอาหยิบมาให้แม่เอามาให้แม่ เอานั้นน่ะมาให้แม่เออ แม่แม่แกะให้เอานั้นน่ะมาให้แม่ แม่แกะให้ อันนี้เอาไปไม่ได้ลูก อ่ะเขียนเขียนเร็วแล้วเร็วแล้วเคลียร์แล้วเรียบร้อยกระดาษกินกระดาษแล้ว กินกระดาษแล้ว ไม่เอา
บ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ยบ๊ายบายนั่งสวยๆนั่งสวยๆก่อน
บ๊ายบาย
หนูนั่งสวยๆก่อนนั่งสวยๆนั่งสวยๆเออบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะตรงไงขอบคุณค่ะอีกข้างหนึ่งค่ะ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเออ high five เลย high five นะทุกคนเออบ๊ายบายค่ะ